ทุกคนด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็ขอพูดตรงๆเลยนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเรากันอีกแล้วเนาะวันนี้เราก็จะมากด Pop It นะ เราก็จะลง ทีละสองอันนะทุกคน เพราะว่าพื้นที่จัดเก็บเริ่มไม่พอแล้วเนาะ เราใช้โทรศัพท์ไงแล้วเราเปิดกล้องเลยแล้วกันนะ นี่ ก็ครั้งนี้จะเป็นปูกับสตรอเบอรี่ก่อนนะทุกคน โอเค เราจะมาเริ่มกันที่สตรอเบอรี่ ยังเหลืออีกสองคู่นะคะ ที่ยังไม่ได้ลงเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงเมื่อไหร่นะ เสียงดังดีจริงๆเลย โอเค แล้วก็ต่อด้วยปูเลยนะทุกคน โอ้สนุกอ่ะ ชอบอ่ะ เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตนะทุกคน เพิ่มอันที่สามเลยละกัน <laughs> ฮิฮิฮิอุ้ยเอาเล็กๆก่อน เนาะเอาหัวใจเลย เสร็จแล้วทุกคน บ๊ายบาย